ก็ได้ครบสัก5 คนอย่างละ5
เพราะว่าเสร็จแล้วมันต้องเก็บเลยไง
ลง
เอาข้างหลังไหมพี่เรา
อ๋อใครเอาตรงนี้เอาเลยนี่ดีกว่า
ไปไหนกันนะ มือแป๊บเดียวเอง
ตึกปูน
ตึกปูน
ปูนไหน
ตึกปูนใหญ่เลยอ่ะตึกที่เลยไอ้ตึกแดงมา
มาแล้ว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 
ถึงยังอย่าเพิ่งจบกันนะรอคนอื่นให้มาครบเลยจบทีเดียวให้ตำรวจแม่งเออเลย
จบไปแล้ว
เอา
เดี๋ยวลากให้ลากให้
จกเลยปะเนี่ยเธอ
เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจมาก็ เดี๋ยวไล่ออกไปเพราะว่าอยู่ในเขตสุ่มเสี่ยง
ไม่ใช่ที่บอกว่าอย่าเพิ่งจบอ่ะเพราะว่าถ้าจบพร้อมกันอ่ะมันจะได้ทีเดียวไงถ้าตำรวจมาคนอื่นที่มาทีหลังอาจจะจบไม่ได้
สรุปยังไงจกไปแล้วอ่ะเราก็ต้องลงไปใช่ปะ
จบไปเลยจบไปเลย
ไม่มีที่จะจกแล้วครับ
บนสุดครับ
บนสุดว่างอยู่
นี่กองนี้ก็มี
บอกนะ
เนี่ยสุดๆเนี่ยสุดปลายเนี่ย
เอากองไหนอ๋อ
ไม่ต้องหนีนะจนกว่าตำรวจจะมากว่าจะได้ยินไซเรนจบไปเรื่อยจนกว่าจะได้ยินไซเรน
แล้วจอดรถอย่างนี้จะไปยังไงครับโอโน
เออน่ะเชื่อกูดิ
อะไรปะ
โอ้ยจกไม่ได้อีกแล้ว
จบเลย
รูไหมมึงเห็นรูไหม
เสือรถเสืออยู่ไหนอะ มันอยู่ห่างจากรถไม่ได้นะ
จบชั้นบนต่อละ
จบเรื่อยๆเลยจนกว่าจะได้ยินเสียงไซเรนอ่ะค่อยหนีเพราะมากันขนาดนี้มันต้องตำรวจมันงงแน่
ๆใครอยู่ล่างสุดรับจ็อบด้วยนะครับ
ชิบหายละ
ข้างบนไม่ยุ่งนะครับ
เดี๋ยวลากขึ้นไปครับเดี๋ยวลากขึ้นไป
ไม่ให้ขึ้นครับอาจจะขึ้นมาได้ก็หนีไปครับ
ไม่มีให้จกแล้วครับ
บนสุดว่างครับ
หมดแล้วนะถ้าตำรวจยังไม่มา
อยู่ไหม
โอ้ย เธอเราจกไม่ได้นะ
กิฟซี่ นู่นหลังตรงนู้นอีกอันนึง
เหลืออีกไหมอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เหลือเต็มเลยตึกปูนเนี่ยไม่มีใครจกเลย
มาแล้วนี่ใครมาพ่อมา
มาบนสะพาน
เราครับ
จกนะจกนะ
ครับจกต่อได้ครับ
ก็มาสกุลหลอดหมดเลย
หมดยังชินโซ
ไม่ต้องหนีจนกว่าจะได้ยินเสียงไซเรนตำรวจมาจบไปเรื่อย
ข้างล่างเหลือไหมพี่
นี่ทางนี้ทางนี้
ข้างล่างฝั่งนู้นเหลือฝั่งตึกที่สองเหลือฝั่งตึกขวา
นั่นน่ะเหินไปเลย
สามถุงแล้วนะเนี่ย
ใครนะ
จริงจริง
ใครนะ
กองนี้กองนี้ขนม
ขึ้นมาขึ้นมา
มึงเหินถึงใช่ไหม
สะพาน
อ๋อไม่เหินไปสะพานเนาะ
เออ
ใครอยู่ข้างล่างก็รับแผลแทนพี่ด้วยเด้อ อยู่ชั้นบนสุดแล้ว
มาละ
มาแล้วเสียงมาแล้ว
เสียงมัจจุราช
มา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 คันเดียวคันเดียว
ไปชุดเขา
อ๋อ
กูดาวหมดเลยครับข้างบน
ไปเลยไปเลย
คนที่อยู่ข้างล่างออกก่อนนะ
เราจะถอยนะขนมไปเหินตรงเขาไฮเวย์
เฮ้ยใครจกหมดเลยอ่ะตึกปูนอ่ะตึกปูนใครจก
มาตึกตรงข้ามตกปูนหน่อยครับตึกขาวอะครับ มีสาม
ต่อวะล่ะ
เดียวไม่ได้
มันวอ
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ไปยัง
ต้องใครเซ็นโตโน่ขาวอ่ะ
ขึ้นมาว่ะเอาไงพี่
เธอมานี่ก่อน เธอกลับมานี่ก่อน
หมดแล้วอ่ะ
กลับเข้ากระดาษก่อนนะ save ก่อน
ได้
เก็บก่อนเก็บก่อน
ให้ไปแล้ว
ไปเลยจกพลาด
เอาคน
ใครโดนไล่ใครโดนไล่ใครโดนไล่
คนละ7ถุงนะ
โรรอดนะโรเบลรอด
ขึ้นมาตำรวจขึ้นมาไปเลย
ปีนใช่ไหมเอาคนละ7ถุงนะ
ใครรอดมา
เข้าตลาดก่อน save ก่อนเยอะ
ไปเลยไปเลยจบเลยจบเลย
โอโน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 ใช่ปะขับรถไปนู่น
จะขับเหรอให้เราขับไหมขับได้อยู่ไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่วันนี้
ไหนต่อ
ตึกปูนรูดตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น3เลยใช่ไหม
แล้วตึกรู้หมดแล้ว
เหมือนจะยังเหลือนะข้างบนอ่ะ
ข้างบนไก่มาดูหมดแล้วอ่ะ
บนอีกตึกหนึ่งอ่ะมันยังเหลืออยู่
ใครอยู่บนตึกปูนอ่ะ
ยังเหลืออยู่
ข้างบนหมดแล้วข้างบนหมดแล้ว
งั้นไปตึกปูนอีกตึกนึงตึกปูนอีกตึกนึงอ่ะ
ขนมมานี่ขนมนี่
ที่ขึ้นที่เอารถขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
ที่ไหนอ่ะส่งไหนกันอ่ะ
งั้นมากระลาดกลางก่อนมารวมกระลาดกลางเหมือนเดิมก่อนเดี๋ยวไปพร้อมกัน